ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ประกาศศักดามวยไทยให้แฟนทั่วโลกได้เห็น หลังโชว์ฟอร์ม สับศอกส่งโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ แชมป์โลก ONE มวยไทยและคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์จากอังกฤษ จอดเพียงแค่ สี่สิบเก้า วินาทีของยกแรก ส่งผลให้ยอดมวยวัย ยี่สิบแปด ปีจากบุรีรัมย์กระชากเข็มขัดมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทมาครองได้สำเร็จผงาดแชมป์โลก ONE สองรุ่น สอง กติกา พร้อมคว้าโบนัส ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท ในศึก ONE หนึ่งร้อยหกสิบแปด เมื่อช่วงเช้าวันเสาร์ที่ เจ็ด กันยายน ณ สังเวียนบอลอารีนา ประเทศสหรัฐอเมริกา กุญแจสำคัญสู่ชัยชนะในไฟต์นี้ ต้องยกเครดิตให้กับ ไอ คิว มวยของซุปเปอร์เล็ก ที่วางแผนมารับมือสู้กับแฮกเกอร์ตี้ได้อย่างดี ก่อนได้อาวุธสับศอกสุดคม เป็นไม้เด็ดพิชิตชัยชนะที่แฟนมวยทั่วโลกต่างชื่นชม จริงๆแล้วนี่คือสิ่งที่ผมฝึกฝนมา ผมรู้ว่าเมื่อใช้ศอก ศอกจะไปถึงก่อนหมัดครอส ผมจึงรอโอกาสที่จะใช้ศอกกับเขา เพราะผมรู้ว่าแฮกเกอร์ตี้ชกหมัดครอสได้อย่างแรงมาก นี่เป็นสิ่งที่ผมคิดถึงระหว่างการชก ตอนที่ชกผมคิดว่าถ้าสู้ด้วยสไตล์ที่ช้า และตามแบบแผนแบบนี้ ไม่มีทางที่ผมจะเอาชนะเขาได้ ผมจึงเปลี่ยนมาใช้สไตล์ที่ชกแบบดุดันและรวดเร็วขึ้น และผมก็ปิดฉากมันลงได้อย่างรวดเร็ว ผมแค่อยากแสดงให้ทุกคนเห็นว่าผมเป็นนักสู้ชาวไทย นักสู้คนไทยอย่างพวกเรา แข็งแกร่ง และมีทักษะที่น่าทึ่ง ซึ่งสามารถนำไปแสดงได้ทั่วโลก สำหรับการขึ้นมาชกสังเวียนที่สหรัฐอเมริกา เป็นครั้งแรกซุปเปอร์เล็กได้รับการตอบรับดีเกินคาด แม้ว่าเจ้าตัวจะเดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อม ก่อนการแข่งขันที่เดนเวอร์เพียงราวหนึ่งสัปดาห์ แต่ช่วงเวลาดังกล่าวก็สร้างความประทับใจให้กับเจ้าตัวแบบไม่รู้ลืม ขณะเดียวกันความร้อนแรงของอาวุธศอก ส่งผลลามไปถึงอีกหนึ่งสังเวียนถึงฝั่งอเมริกา โดยคริส บาดิยา นักสู้ชื่อดังจากฝั่ง ยู เอฟ ซี ออกมาให้สัมภาษณ์กลางเวทีหลังจบเกม ว่าตนได้ไอเดียจากช็อตเผด็จศึกของซุปเปอร์เล็ก ที่ก่อนการแข่งขันหนึ่งวันนำมาปรับใช้โจมตีคู่ต่อสู้ชาวจีน จนตาซ้ายปูดก่อนจะเอาชนะ ที เค โอ ในยกที่สอง ในการแข่งขันที่เมืองลาสเวกัส ถือเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ว่าศาสตร์แห่งอาวุธทั้งแปดของมวยไทยเรา ได้รับการยกย่องว่าเป็นศิลปะการต่อสู้ที่อันตรายที่สุดแขนงหนึ่งของโลก ซึ่งนักสู้ไม่ว่าในกีฬาประเภทใดต่างก็ต้องยอมรับ ด้านบิ๊กบอสชาตรีสิทธิยอดธงผู้ก่อตั้งประธานและ ซี อี โอ วัน เผยว่ากระแสตอบรับของซุปเปอร์เล็กที่เดนเวอร์เหนือกว่าที่ตนคาดคิดเอาไว้ แง้มอาจจะมีแผนจัดไฟต์หยุดโลกระหว่างซุปเปอร์เล็กกับรถถังภาคที่สองบนแผ่นดินอเมริกา ซึ่งจะเป็นเกมการแข่งขันที่สุดดุเดือดที่แฟนมวยทั่วโลกต่างตั้งตาเฝ้ารอคอย ผมตกใจมากในเรื่องที่ว่าซุปเปอร์เล็กได้เสียงปรบมือมากกว่าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ ผมตกใจจริงๆ และมีความเป็นไปได้ที่เราจะได้จัดการแข่งขันระหว่างรถถังกับซุปเปอร์เล็กภาคที่สองในอเมริกา มีความเป็นไปได้สูงทีเดียว ผมยังไม่ได้ลงรายละเอียดลึกถึงเรื่องนี้ แต่ว่ามันเป็นไปได้ ไฟท์นั้นถือเป็นไฟท์ที่ใหญ่ระดับโลก เพราะนี่คือสองนักชกที่เก่งที่สุด แบบปอนด์ต่อปอนด์ระดับโลก คนทั่วโลกอยากดูแน่นอน มันไม่สำคัญว่าจะเป็นการเจอกันของคนไทยทั้งคู่หรือไม่ แต่นี่คือสองนักชกที่เก่งที่สุดในโลก ทุกๆคนอยากดูไฟท์นี้ ไม่สำคัญว่าคุณจะมาจากประเทศไหน แฟนมวยอยากเห็นความงดงามของศิลปะ เทคนิค และจุดสูงสุดของศิลปะการต่อสู้อย่างแท้จริง